แล้ว
ขอดนตรีหน่อยขอดนตรีหน่อย
จังหวะยังไม่ได้
เวลามีเวลามี
สายย่อไง
เอาละครับขันหมากไฮเทคนะครับวันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ อ้อยมาช่วยลงรากให้ลึกๆนะครับ เอาละครับทำอะไรสดใสนะครับวันนี้จะมาสู่กัน เวลามีเอามาโชว์กันเลยนะครับโชว์กันเลย เอาละครับแฟนคลับด้านหลังที่คุณมีคุณภาพเองแล้วท่านคงไม่ได้แพ้ ตั้งแต่ไฮเทคนะครับวันนี้
เอาพอลูกพอขอผ่านได้ไหมครับเนี่ยได้นะ
โอ้โห
ผ่านเลย
ต้องมาซองแล้ว
อนุญาตไหมอนุญาตไหม
ไม่ให้ผ่านไม่ให้ผ่านต้องแบ่งก่อนไหนอะค่าผ่าน
สองซองนะครับสองซองั
ขอบคุณคร บ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เนี่ยไม่ได้เกิดลูกหลานอย่างนี้แหละ
เจออีกเจออีก
ไม่ได้ค่ะ ถามว่ารักมากไหมคะ
เร็วนะครับร่วมๆกันเลยลงรากลึกๆหน่อย
รักเจ้าสาวมากไหมคะ ดัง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 
ไม่ได้ยิน
ดัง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 ตะโกนดังๆค่ะ
อ่ะ
ไม่อะไร ไม่หน่อยไม่หน่อย
เอา
ไม่หน่อย
รักไหม
ชื่ออะไร
รักใครพี่ต้องตอบด้วยว่ารักใคร
มด พี่รักมดนะ
รักหมดใจหรือเปล่า แต่ถ้ารักก็เอาซองมาเอาซองมาคนละซองคนละซอง